โอเคยัง
เขายังไม่รู้ทิศทาง
เช็คเช็คสายทีมนี้
ทีมผิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไม่โอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวข้างนี้ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเกี่ยวไปหาเลยอ่ะไป
มา
เฮ้ย
ว้า
นี่
งสุดยอด
อันนั้น นี่อยู่ข้างล่างเลยครับเอาขึ้นหมดเลยตรงนี้
เบามากนะ
อ่ะอ่ะ
ดูนี้อ่าโอเค
เบากว่าทอสองร้อยเยอะเลย
บอกว่าเยอะ แต่มันก็แรงต่างกันเยอะ
อันนี้คันเร่งกำได้เลยใช่ไหม
โอ้ยค่อยๆไล่สิครับ
เออก็ไล่สิครับ
คันเร่งเปลี่ยนใหม่อีก
ค่อยๆไล่เหมือนกันแหละ
โอ้ไม่ใช่กรรมเออไปเพื่อภาพมันถึงว่ามันไม่แรงมันก็ไม่ใช่ไม่แรงนะ
ค่อยๆไล่เหมือนกันแหละ ถึง ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วก็คือกำสุดตอนขึ้น จัดให้ดีจัดให้ดีเอาให้ดีเอาให้ถนัด
คันเร่งก็ใหม่อีกโอ้
เออช้าๆมีปัญหา
ปุ่มแดงนะดับอ่ะ
อ่า
ลงดับเครื่องอย่างเดียว ไม่ต้องสั่นไม่ต้อง
ใส่ที่ใส่เอดิใส่เอดิ
นะ ดึงเบาๆนะ ดึงไหม
ดึงร่มไหมจับร่มไหม ไม่เป็นไรครับได้อยู่
พี่พี่ พี่พี่ค่อยๆดึงค่อยๆดึงพี่รู้สึกมา
ค่อยโยน
ค่อยๆค่อยๆผ่อนคันเร่งพี่ผ่อนคันเร่ง
ดักเยอะ ชูไว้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  ชูไว้ชูไว้แล้วเร่งคันเร่งค่อยๆผ่อน
ค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อน
ดึงดึงคันเร่งชูไว้ชูไว้เร่งเร่งขึ้นเร่งขึ้น เร่งขึ้นแล้วชูไว้ชูไว้อย่างเดียว ลมมันเร็ว ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงเลี้ยวค่อยๆดึง
พี่รู้ ดึงดึงดึงแล้วคืนค่อยๆดึงดึงแดงไป
ลมมันโยนดึงแรงไปค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงแรงไปนิดนึง
ใจเย็นยินรีบนิดนึงคืนแล้วค่อยคืนแล้ว
นิ่งแล้วเห็นไหม
อ่านิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ค่อยๆดึงนะอย่าดึงเร็วนะมันไม่เหมือนร่มเดิม
พี่ให้มานี่ก่อนพี่ให้ดึงกลับมานี่ก่อน
เวลาดึงอ่ะเราค่อยๆปล่อยสาย control นะ เวลาดึงค่อยๆปล่อยสาย control
พี่พี่ยังยังยังเวียงอยู่ครับเวียงนิดนึง
ดึงแล้วค่อยๆปล่อยสาย control อย่าดึงเยอะ ดึงน้อยๆดึงเร็วน้อยๆดึงเร็วน้อยๆเอาให้อยู่เอาให้อยู่ดึงเร็วน้อย
โอเคแล้วโอเคแล้วนิดนึง ยังอีก
ๆลมมันเร็วมากผมขึ้นไปยังโยนเลย
ยัง ยังสายเลยครับ
ดึงเร็วน้อยๆคันเร่งเร่งไปเลยไม่เป็นไรแต่ดึง
เขายังตกใจอยู่นะ
control อ่ะดึงน้อยๆ เขาเขาสั่งร่มเฉย ลองชูดิชูอย่างเดียวดิ ชูอย่างเดียวดิชูอย่างเดียวดิ ชูอย่างเดียวชูอย่างเดียว ชูอย่างเดียวชูอย่างเดียวแล้วเร่งคันเร่งขึ้น เร่งเร่งขึ้นเร่งขึ้นแต่ชูอย่างเดียว
อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ชูอย่างเดียว เห็นไหมโยนอีกแล้วเราดึงเร็วไป ชูอย่างเดียวชูอย่างเดียว ชูอย่างเดียว
พี่ลงมีปัญหาแน่เนี่ยพี่ระวังพี่ พี่ลงพี่ลงลงก่อน พี่ให้เตรียมตัวแล้วลงก่อน
เตรียมตัวลงไหวไหมลงไหวไหม ชูอย่างเดียวดิ
ยังสายไงพี่พี่ครับพี่ออกก่อนได้ไหม พี่ใหญ่
ชูอย่างเดียวดิ
ชูแล้วพี่ชูอย่างเดียวแต่มันสายพี่ นี่ชูแล้วนะ
เป็นดักไม่เป็นนะเดดักไม่เป็นนะเด
เฮ้ยผิดปกติว่ะ
ชูแล้วพี่พี่ปกติพี่ให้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 เตรียมลงพี่
เตรียมลงไหวไหมเตรียมลงไหวไหม ลงไหวไหมลองหันข้างหน้ามาดิข้างหน้ามาตรงดิ
ตรงหน้าแล้วดับเครื่องเลย
เออก็ได้นี่หว่า
เออได้แล้วได้แล้ว
ลองเออดักนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วถูกแล้วถ้าบินได้บินไปเลย
เอออย่างนี้ได้แล้ว เนี่ยอย่างนี้ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้ว
อ่าไปได้แล้ว
อ่าโอเคแล้ว โอ้โห
ไม่เขาอยากลงไหม
ดึงดักไว้ต้องดึงดักเราต้องดักมันไว้นิดนึง ดักล่มอ่ะดักล่มเป็นไหมดึงตื้อตื้อขึ้นไปนิดนึงอ่ะ นั่นแหละสวยเลยสวยเลย
พอได้แล้วได้แล้ว โอ้ ยี่ใจหายเลย
ไม่เป็นไงดักล่มเป็นไงคือล่มมันเกิดการเหวี่ยงอ่ะล่มมันเร็วมาก มันต้องใช้ทีมทีมช่วย ลองดูทีมอ่ะทีมมันต่างกันหรือเปล่าลองดูทีมดิดูทีมช่วย
นิ่งแล้วนิ่งแล้วพี่
มันดึงไปข้างนึงอะนะเอาละเริ่มนิ่งละเริ่มนิ่งละ
อ๋อ เมื่อกี้ผมว่าเขาตกใจมากเลย
ตกใจดิ
เขาตกใจดิ
อ่า
โอเคไหมดูทีมนี้ดึงทีมมันสุดเปล่า
อยากลงไหมอยากลงแข่งขา
ถ้าอยากลงแข่งขวานะถ้าอยากบินต่อก็บินไป
บินบินถ้านิ่งแล้วบินก่อนพี่
ถ้านิ่งก็บินไปจับอาการมาเลย เขายังไม่เคยล่มเมื่อกี้ผมขึ้นไปเอ๊ะทำไมมันแก่งนี้เราดักได้ไงเราดักตื้อไว้อะไรเงี้ยทำวันนี้มันไปงี้เราก็ใช้ทีมช่วยใช้ทีมไปซ้ายขวามันก็ไม่เป็นไร มันไม่ปกติหรอกเขายังไม่เคยล่มมากกว่ามันเร็วมากการเลี้ยวมันเร็วมาก
ได้แล้วได้แล้วครับ
control มันเร็วสุดๆ
โอ้แม่งเหวี่ยงแรง เหวี่ยงกันน่ากลัว
โอเคเปล่าโอเคเปล่า
เขาผมว่า โอเคแล้วแกว่งขาด้วย ผมสงสารเขามากเลยเมื่อกี้
อ่านั่นแหละคือลองใช้ทีมอีกข้างหนึ่งช่วยดิเราตู้ข้างไหนเปิดทีมอีกข้างหนึ่ง คึงชดเชยมันอะ ลองชดเชยมันดิ เราตื้อข้างไหน อ่ะ